ชมพู่ อารยา ยำขนมจีนปลาร้าน้องพายุบอกชอบมาก เรามาตามเมนูแม่ชมกันดีกว่าค่ะ ขนมจีนเป็นเมนูอาหารไทยแบบคลาสสิกนะคะ หลายๆคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี บางคนก็ชอบทานกับน้ำยา บางคนก็ชอบทานกับส้มตำ แต่วันนี้นะคะ เราจะมาทำเมนูยำขนมจีนแบบแซ่บๆ น้ำยำนัวๆ ตามเมนูของแม่ชมค่ะ บอกเลยว่าแซ่บมาก อร่อยมาก ใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะ ส่วนผสมก็มีนะคะ ขนมจีน ปลาทูทอด พริกป่น น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา นะคะ พริกซอย หอมแดงซอย ถั่วฝักยาวซอย ต้นหอมซอย แล้วก็มะนาวนะคะ เริ่มจากน้ำปลานะคะ ใส่เข้าไปในชาม แล้วก็ตักน้ำตาลปี๊บนะคะ กะพอให้หวานปลาแล่มปลาแล่มนะคะ เทพริกป่นลงไป ความเผ็ดมากน้อยตามชอบนะคะ ละลายให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ขนมจีนไปประมาณสัก2ถ้วยนะคะ แกะปลาทูทอดที่เราทอดไว้แล้วนะคะ ใส่เข้าไปที่เหลือก็ใส่ผักลงไปทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนผสมไปเลยนะคะ ใส่ให้ครบทั้งหมดแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน บีบมะนาวค่ะ ให้ได้3รสนะคะ ตักใส่จานเลยค่ะ เมนูแซ่บกินได้ทุกที่ทุกเวลา งบน้อยสบายกระเป๋าจัดกันเลยจ้า